안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาชวนทุกคนเนี่ยเมาส์กันพูดถึงกันเกี่ยวกับคอนเซปต์ของ BABYMONSTER ในการเดบิวต์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเบมอนคือแทบจะไม่มีอะไรให้เรานั้นเนี่ยได้ติดตามกันเลยนอกจากรูปนะครับ Test Profile Image ในตอนนี้ก็ปล่อยกันมาครบแล้ว เจ็ด คน คนสุดท้ายก็คือพี่ใหญ่รุกะที่เพิ่งปล่อยมาในวันนี้นะครับ ในส่วนของ Focus Cam ที่เป็นคลิปเนี่ยก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย วาย จี ไม่ได้ปล่อยใครต่อมาเลยนะครับ หลังจากคนล่าสุดที่ปล่อยคลิปลงมาในช่อง YouTube Official ของวง หลังจากนี้ไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคอนเทนต์อะไรให้ได้ดูกันนะครับ นอกจากคอนเทนต์ที่แฟนๆเนี่ยทำขึ้นมาเองก็คือไปยืนรอเด็กๆเบมอนที่หน้าตึก วาย จี นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ยมาคาดเดากัน แล้วก็มาชวนทุกคนเนี่ยพูดถึงกันว่าคิดว่า BABYMONSTER เนี่ยเหมาะกับคอนเซปต์ไหนนะครับ ถ้านับจากรูป Test Profile Image ที่ปล่อยออกมาครบ เจ็ด คนแล้ว แต่อันนี้เราต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่การชวนเมาส์เท่านั้น ชวนทุกคนเนี่ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ไม่ได้บอกว่าจะเดบิวต์มาในคอนเซปต์ไหนจริงๆ หรือว่ามีข้อมูลที่เป็นแบบว่าเป็น fact เป็นความจริงอะไรนะครับ เราแค่วิเคราะห์จากรูปนะครับที่ BABYMONSTER เนี่ยเขาปล่อยออกมา เจ็ด คน เป็น Test Profile Image ในแต่ละปีนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจาก เจ็ด คน เจ็ด โพสต์ที่เปิดตัวมานะครับ เริ่มแรกเชกิต้าเนี่ยจะมาในคอนเซปต์ของความแบบไซไฟหน่อย มีความเหนือจินตนาการหน่อย คล้ายๆกับความเมตาเวิร์สนะครับ ซึ่งดูเป็นสาวที่แบบ high technology มากเลย คนแรกชิกิต้ากับคนล่าสุดอย่างรุกะนะครับ ก็อยู่ในเซตเดียวกันเลย เซตนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจึ้งจริงๆนะครับ ตั้งแต่เห็นในตอนเปิดตัว BABYMONSTER แล้วน่าสนใจมากเลยชิกิต้ากับรุกะนะครับ ก็ถูกโพสต์ลงในรูปของคอนเซปต์นี้นั่นเอง ก็น่าสนใจไปอีกแบบถ้าหากว่า BABYMONSTER จะเดบิวต์มาในคอนเซปต์นี้นะครับ ก็แปลกใหม่สำหรับ วาย จี ดีเลย น่าติดตามน่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งคอนเซปต์ที่เราสังเกตเห็นเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของสาวหวานสวนดอกไม้นะครับ ซึ่งใน BABYMONSTER นั้นจะมีอยู่ สาม โพสต์ที่เราเนี่ยมองว่าเข้ากลุ่มเข้าแก๊งกันนะครับ ก็คือโรราที่ใส่ชุดไหมพรมสี rainbow แล้วก็พริตานะครับที่ใส่เสื้อแคดิแกนถ่ายแบบกับแสง cozy cozy อยู่ในบ้านเลย แล้วก็อีกหนึ่งสาวก็คืออาฮยอนที่มาในชุดไหมพรมเหมือนกัน ถ่ายอยู่ในห้องเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารูปภาพเนี่ยจะมีความแบบโทนหม่นๆหน่อย แต่ก็ยังดูสดใส อาจจะเพราะว่าสีเสื้อผ้าการแต่งหน้าแล้วก็แววตาอันแป๊วๆของอาฮยอนนะครับ สามคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวแทนของคอนเซปต์ความหวานสวยละมุน ความนุ่มนิ่มนะครับ เข้าถึงง่าย ดูเป็นมิตรกับแฟนคลับมากๆเลย ด้วยรอยยิ้มแล้วก็ดวงตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ อาจจะเป็นตัวแทนของคอนเซปต์ความหวานความใส เพลงอาจจะไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายนะครับ อาจจะเน้นในการใช้เสียงร้องเพลงร้องประสานกันอย่างนี้ BABYMONSTER เขาถนัดกันอยู่แล้ว ในเรื่องเสียงเนี่ยแต่ละคนก็คือไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่น่าสนใจ เพราะว่า วาย จี เนี่ยก็ดูเหมือนจะยังไม่มีเกิร์ลกรุ๊ปที่มาในคอนเซปต์ของสาวสวนดอกไม้แบบนี้ และดูเหมือนว่าป่ายางเองก็อยากจะทำคอนเซปต์นี้มานานแล้วด้วย อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่เราเห็นจากรูป Profile Test Image นี้นะครับ นั่นก็คืออาสะแล้วก็ฮารามนั่นเองนะครับสองสาวที่ดูเหมือนจะใช้คอนเซปต์ในการถ่ายรูปเป็นสาวซ่าเปรี้ยวแซบนะครับถึงพริกถึงขิง แบบว่าใครก็อย่ามาหาเรื่องอย่ามามีเรื่องกับคอนเซปต์นี้สาวในคอนเซปต์นี้จะต้องฟาดฟาดฟาดปัวปัวปัวเท่านั้น ทั้งการแต่งตัวการแต่งหน้าการทำผมนะครับของทั้งรูปของอาสะแล้วก็ฮารามเนี่ยจะมีความ fierce เป็นคนที่ดูมั่นใจมากๆ การโพสท่าเนี่ยก็เห็นได้จากแววตาเลยว่าเป็นสาวมั่นสาวซ่า ใครจะมีเรื่องด้วยไม่ได้เลยจริงๆนะครับและการแต่งตัวเองเนี่ยก็เปรี้ยวจี๊ดสะใจมากเลย มีความเป็นนางแบบเป็น role model คอนเซปต์นี้เนี่ยถ้าหากว่า BABYMONSTER นำมาใช้ในการเดบิวต์ก็เข้าทางทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีความ fierce อยู่ในตัว ดูจากการประเมินหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ อี พี เนี่ยเราจะได้เห็นถึงความ fierce ของเด็กๆเบมอนกันครบทุกคนเลยนะครับ ซึ่งฮารามกับอาสะเนี่ยก็เป็นตัวแทนในการโพสต์รูปในคอนเซปต์สาวมั่นสาว fierce เปรี้ยวซ่าสะใจนั่นเอง สามคอนเซปต์ที่เราเห็นนะครับจากการโพสต์รูป Profile Test Image เป็นการทดสอบที่ วาย จี เขาได้ให้เด็กๆ BABYMONSTER ลองแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปในหลากหลายแนวหลากหลายคอนเซปต์นะครับไม่แน่ว่ารูปแต่ละเซตเนี่ยก็จะมี member ครบทุกคนเลยที่ได้ถ่ายแต่ว่า วาย จี เขาสลับมาลงให้ได้เห็นกันเป็นเซตเป็นเซตเป็นกลุ่มไปนะครับ อันนี้เราก็มองเห็น สาม คอนเซปต์จากการโพสต์รูปของ member เจ็ด คนครบแล้วณวันนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าใน สาม คอนเซปต์นี้ BABYMONSTER นั้นเนี่ยเหมาะกับคอนเซปต์ไหนที่สุดถ้าหากว่าจะใช้ในการเดบิวต์นะครับ มาคอมเมนต์กันได้เลย จะเป็นคอนเซปต์ของสาวไซไฟเทคโนโลยีแบบเมตาเวิร์สนะครับ หรือว่าจะเป็นสาวละมุนสวนดอกไม้ แล้วก็สาวมั่น fierce ซ่า ลองเลือกกันมาสักหนึ่งคอนเซปต์นะครับ มาบอกกันว่าทำไม BABYMONSTER ถึงเหมาะกับคอนเซปต์นี้ หรือทุกคนเนี่ยมีอะไรที่เห็นแล้วแตกต่างไปจากที่เรามองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับ ใครที่คิดเห็นกันกับเรา คิดว่า วาย จี เขาเนี่ยมีการวางคอนเซปต์ให้เด็กๆเบมอนไว้ในหลากหลายรูปแบบมาคอมเมนต์กันได้เลย คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ มาชวนทุกคนพูดคุยกัน ก่อนที่เราจะไปเจอกับสี่ทุ่มคืนนี้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ หากมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรานำมาแชร์อีกครั้ง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง